โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดิมคุงนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ไม่ได้เกม Baseball นั่นเองนะผมเล่นแบบ สี่ สี่ นะครับผมนะ ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ เออช่วยกันคอมเมนต์ว่าเออพี่เอาภาพสดแบบนี้ดีแล้วนะครับผมนะเออก็ขอบคุณมากนะครับผมก็อย่าลืมใครที่เป็น เอฟ ซี พี่เต้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่เต้เอเซนไฟเออร์กันด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็รอคนจาก part ที่แล้วเราก็ชนะเอ้ยเราไม่ได้ชนะสิ part ที่แล้วเราแบบว่าทีมเวิร์กแต่เราแค่แบบว่า มันยังมีบางจุดที่เรายังเข้ากันไม่ได้นะครับแต่ part ก่อนๆก็ชนะนะอืมก็ตอนนี้ก็เล่นประมาณตอน ตีสี่ไม่ดิตีสามครึ่งกับตีสี่ครับผมก็แบบ เสียงมันก็จะแบบนี้นะครับผมนะ <laughs> เออคือผมทำงานเยอะนะครับท่านผู้ชมนะก็เลยอะไรครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับผมก็อยากได้กำลังใจแล้วก็ช่วยกัน คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมนะโอเคเพื่อจะทำการคลิปผลงานออกมาดีๆนะครับผมนะ มา มาตอนนี้ผมอยู่สีน้ำเงินนะผมตอนนี้เราอยู่ในด่านอะไรไม่รู้นะครับผมนะเมื่อกี้มันขึ้นให้แต่ผมไม่ได้อ่านลืมปะโถแต่เป็นด่านหอคอยที่มีทะเลทรายโอเค มันเป็นบีชโอเคใช่ด้วยจริงด้วย โอเค จัดไปครับผมคลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากขอคนละไลค์แล้วก็ ขอกำลังใจให้พี่เต้นี่ครับผมนะแล้วก็ให้ผมด้วยก็ดี <laughs> เพื่อนคนนี้ทำการไปกลางแต่ขออีกเพื่อนอีกคนนึงกันเตียงหน่อยได้ไหม ได้ไหม please bro please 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 โอ้โอ ไม่สิไม่นะเพื่อนเราไม่ไม่ให้ความร่วมมือ ให้ตายเถอะสาระ ทำไมเพื่อนไม่ให้ความร่วมมือนะ แปลกจังเลยเขาจะมาสายฟาร์มเนี่ยเออคนเรามันก็ถนัดไม่เหมือนกันหรอกเนาะ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีใครกันเตียงนี่มันก็อีกเรื่องนะ ใช่ไหมท่านผู้ชมครับมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ โอเค เออโอเคอ๋อโอเครอบนี้เรามาแบบว่า full team นะผมก็คือแบบเรามาแบบครบครันนะครับผมท่านผู้ชมครับก็ จัดไปนะครับเอ็นเจ้าโนวานายกันเตียงไปนะ เดี๋ยวข้าจะบุกเองนะครับสงสัยจะมีผมกับไอ้เจ้านี่ไอ้หมอนี่แหละที่บุก ไอ้สีเขียวมันตอบมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา มาทำไมเอ้าไม่รักก็ไม่ต้องมาเออเออเออ เออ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 เอาเอาเอากันให้ตายเอากันให้ตายสู้ดังไฟเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเกินไปเกินไปคือเล่นตอนดึกครับผมท่านผู้ชมครับก็คือฝรั่งเล่นเยอะครับเน็ตโอ้โหไม่มีโอกาสให้ผมได้แบบอย่างงู้นอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรครับผมบุกมันไปอย่างนี้ได้เลยครับแต่มันมืดแปลกๆว่ะท่านผู้ชม เออ shader มันมืดเกินนะครับเอ้ย เอ้ยไอ้นี่นี่หว่านี่นี่หว่าจะมันฆ่าผมไอ้นี่นี่หว่าโหดเหรอ โหดเหรอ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 เก่งมาจากไหนฮะเก่งมาจากไหนครับ สู้ผมไม่ได้อยู่ดีอ่ะ บอกเลยนะครับถ้าเกิดผมเล่นเซิร์ฟไทยนะ บอกเลย number one คือผมมาพูดเลยนะครับคือแบบ ที่ผมมาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศก็คือแบบว่ามัน ถึงจะมียศอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ไม่ดูกูดูไม่โกงอะครับ เออ คือแบบยังไงอะคือแบบคนที่ไม่มียศก็สามารถแบบว่าเล่นแบบเหมือนเท่าเทียมก็คือเอาง่ายคือมันเป็นเท่าเทียมกันอะนะครับ อ่าประมาณนั้นครับผม มาเด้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 โอ้ผมตกมันเอ้า ผมว่าไอ้สีเขียวเนี่ยมันต้องมีสักคนที่มันโปรเลยไอ้ เอ็ม เอ็น เก้าสองเนี่ยแหละ เออดาบมันก็ไม่โหดอะไรก็ไม่โหดเลยนะ แต่คือแบบผมงงมากเลยอะทำไมมันโหดขนาดนั้น แสดงว่ามันน่าจะโปรสักคนเนี่ยแหละครับน่าจะแฮกนะครับผมก็ เหนื่อยกับพวกมันจริงๆเลยครับผม โอเคครับผมก็เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่มีใครที่แบบว่า จะมาพังเตียงอะไรกันได้เลยใช่ไหมสีแดง ขอบคุณที่ให้คิวนะ โอ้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 โหเพื่อนมึงเอาไปเลยเพื่อน แหน่ได้มันก็หนีแล้วนะเพื่อนโอ้โห เพื่อนดีมากเลย เพื่อนนายเป็นคนดีมากเลยใช่ไหมเสียเงินเพื่อนเราเอง มาดิสีเขียวไอ้ตูดมึก แกคิดจะไปไหนได้เนี่ยเนี่ยดูดิท่านผู้ชมเนี่ยดูดิคือแบบผมแทบดูดิเลือดไม่ลดด้วยเฮ้ย เฮ้ย ดูแล้วดูกรอบผมท่านผู้ชม เฮ้ย ตีไกลเกินไปเปล่า เอ้ย ผมว่ามันเกินไปนะบางทีมันก็อะไรมันก็เกินไปนะ ท่านผู้ชมผมว่ามันเกินไปจริงๆอะคือแบบอะไรอะ what what are you doing why why ทำไม งงอ่ะโอ้มันหมดเบิดคำซื้อว่าวแล้ว ได้ ไอ้สีนี้เออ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 อย่านะ อย่านะ เนี่ยดูดูนะท่านผู้ชม อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ยอมรับว่าผมผมโง่เองแต่ไอ้นั่นน่ะผมแบบ แม่ สุดๆเลยว่ะ โอเคผมท่านผู้ชมโอเคเพื่อนเรานะ โอเค ไปยังไงดีวะ อ้าวอืออืออือเออเออเออ อะไรล่ะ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 อุ้ย ตกใจมาไม่บอกบอกไม่กล่าว มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง ไอ้นี่เนี่ยแหละที่มันเนี่ยดูดิท่านผู้ชมดูดิดูดิท่านผู้ชมดูดิเกินไปเปล่ามันไม่เกินไปหรอวะ ผมว่าสีเขียวชนะอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันมันโปรขนาดนี้เนี่ย เออผมเป็นยูทูบเบอร์ผมสามารถแบบว่า แบบยังไงอ่ะ อันนี้เห็นไหมมีคนบอกแล้วว่าโปรเนี่ยคือแบบผมสามารถแบบยังไงอ่ะรายงานได้อ่ะแต่ผมไม่ทำไง เกินไปว่ะ อยากให้มันสำนึกไม่ใช่อะไรนี่ เบื่อจริงนะพวกโปรเนี่ยแล้วมันก็ตกกระโดดตก แล้ว เดี๋ยว อ๋อยังแตกไม่หมด โอเค โอเค สีเขียวมันร้ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ได้สีเขียวมันเปิดศึกตอนนี้สีเขียวก็เตียงแตกไปแล้ว อ้าว ห่างมุมมากเลย สีเขียวเตียงแตกโดยสีแดงเหรอ ซื้อว่าสีแดงมันโหดน่าดูเออ เฮ้ยผมมองไม่เห็นมันได้ไงวะ เออ ผมมองไม่เห็นมันอะงั้นผมเปลี่ยน shader ดีกว่าท่านผู้ชมครับเปลี่ยน shader ตอนนี้ทันไหม โอเคทันละ เร็ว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 มีเวลาไม่มาก ใช้ shader นี้ในการต่อสู้ดีกว่าเออสว่างปราดเปรื่องบอกเลยอันนี้ นะอันนั้นมันเป็น texture pack ที่ผมเอาไว้ถ่าย story หนังสั้นของช่องผมนะครับเฮ้ยสีแดงโหดเกินอะเอาจริงท่านผู้ชมครับ มันก็กันไม่ได้โหดอะไรมากนะ แต่ทีมเขา work ไงเออไง ทีมโอ้ตอนนี้สีเขียวหมดราบคาบแล้วว่ะเอาไอ้นั้นมันกระโดดมันกระโดดฆ่าตัวตายเองนะครับ เออ เออเออ ผมมีนี่อยู่นี่ว่ะ เฮ้ยโบเจอกันหน่อย โอ้โหดาบดาบดาบมันจะตายอยู่แล้วโอ้โหถ้าเกิดผมมีอาวุธพร้อมกับมันนะ แหม ร้ายจริงๆเลย โอเคโอ้โห เอาละ โอเค อ่ะมีพร้อม มีพร้อมแล้วนะ โอเคเพื่อนตอนนี้เหลือศึกแค่สีแดงน้ำเงินเหลืองนะครับผมนะ ที่จะต้องต่อสู้กับอาชญากรทั้งหลายเกี่ยวอะไรวะ <laughs> เกี่ยวอะไรวะเกี่ยวอะไรกับอาชญากรทั้งหลายวะ มารอบนี้ผมของจริงสดจริงบอกจัดสัตว์ประหลัดบอก ผมจะไปสีเขียวครับเพื่อที่จะการทำการไปฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสีไหนมา fireball ใส่ผมไม่หรือว่าไม่อยู่ตรงนั้นผมก็ไม่ตายหรอกครับ เฮ้ยเจอกันหน่อยมา มาวัดกันหน่อยมา โอ้ เจ๋ง โอเค แค่นี้แหละเราก็พังสีอื่นได้ละ ที่เหลือ เก็บ ใช่ ใช่ผมควรทำ fireball ดิ โอ้โอ้สีเรานี่โหดจริงๆเลยนะเหลือแค่สีแดงสินะ อืมโอ้ได้ตั้งตัวหนึ่งเนี่ย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ถือว่าเป็นส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าเรากำลังจะชนะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ ตอนนี้เราต้องจุดประสงค์เราตรงไปที่สีแดงนะครับตอนนี้สีเหลืองไม่ได้สำคัญอะไรต่อต่อพวกเราละนะครับนะเพราะว่ามันหมดสิ้นซาก หมดราบคราบนายกำลังทำอะไรอะ โชคดี โชคดี โอเค โอเค ผมมาจุดสุดยอด ผมมาจุดสุดยอดแล้ว ผมมาจุดสุดยอด ผมมาจุดสุดยอด ใช่ ผมมาจุดสุดยอด ใช่ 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 ผมทำได้ ผมทำได้ครับ ผมทำได้ครับ ทุกคน ผมเป็นคนปิดเกม ผมเป็นคนปิดเกมทุกอย่าง ผมเป็นคนที่ช่วยเพื่อนได้ ผมทำได้ We are the champion my friend ทำทำ and we give my fight มันอินอะไรขนาดนั้นมันก็แค่เล่นมันก็แค่เล่นเกมอะท่านผู้ชมอย่าไปสนใจอะไรผมเมื่อกี้นะผมมันแค่ entertain เฉยๆอะจริงๆมันไม่ใช่ตัวผมเลยเมื่อกี้ ผมเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ คือเข้าใจว่าคนแบบว่าอดหลับอดนอนอะเออแล้วแบบติ๊งต้องอย่างเงี้ยแหละครับนะ ก็อย่าไปใส่ใจอะไรมากเลยครับผม ตอนนี้ครับผมกำลังเห็นสีแดงกำลังจะไปแอบนี่ครับ โอ้ยเพื่อนมึงจะอะไรนักหนาล่ะเพื่อนเด้ กระโดดลงไปก็ตอนแรกก็จบแล้ว โอ้ Jesus แตกหนึ่ง โอ้ Jesus เหลืออีกสามคนนะผม รอบนี้แหละ รอบนี้แหละดิมคงจะปิดเกมเอง ด้วยดาบไม้นี่แหละฮะอ่า ไม่สิ ผมจะไปฟาร์มกลางแล้วผมก็จะเอาเกาะเพชรดาบเพชรอะไรเพชรทุกอย่าง ใช่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ไปก่อน คือตอนเนี้ยชิวๆแล้ว ประมาทเลย ผมกล้าประมาทเลย เพราะยังไงเนี่ยผมก็ชนะอยู่ดีครับ ผมกล้าพูดเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ชนะ นะครับ โอเค เอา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 ไม่รู้ไปโกรธใครมา เอาจะประเจยเอาจะเอาจะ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  เลือดมันเหลือห้า คือเกาะดาบมันดีหมดเลยเว้ย แล้วคือไม่มีเลยเลย ได้มึงกูจะเอาของมึงคืนมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกปื๊ด ข้าเข้าใจนายนะปื๊ด ตรงกลางใช่ไหม ใช่เลย ได้ สีแดงมันเหลี่ยมนะ สีแดงมันเหลี่ยม มันเหลี่ยมจัด เหลี่ยมจัด เหลี่ยมไง ได้เลย อุ้ย อืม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  โอ้ ตอนนี้อะไรเริ่มไม่แน่นอนแล้วครับ จากที่กล้าพูดตอนนี้คือแบบ โอ้ my god เพื่อเราตายหมด โอ้ ให้ตายดิ โอ้ เกม เหลือผมคนเดียว สีแดงเก่งขนาดนั้นเลยหรือ นี่คือคำถามของผมที่ผมอยากจะตอบ อยากจะพูดมาก โอ้ my god สองตัวเหรออืม อยู่ไหนกันนะ โอ้รีบเดินมาจากตรงนี้ก่อนที่ผมจะโดน fireball ดีกว่า เจอแล้วหนึ่งตัว อยู่ไหนนะ เขาอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห หายตัวได้ อือหือ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันชนะ โอ้โห เล่นอย่างนี้ โอ้โห อยากจะด่ามันมากเลยว่ะ อ๋อโถ ไม่เป็นไรครับ เขา คือแบบเขา พี วี พี ไม่เก่งเว้ย เออ แต่เขาแบบว่า เขาใช้แท็กติกของทีมเขาดีนะครับนะ ก็ชมชมชม นะครับนะ เขาแบบเอาสถานการณ์แก้ไขเฉพาะหน้าได้ครับนะ เออ คือดูจากทรงแล้วน่าจะมามากันเป็นทีมเลยครับนะ อืม แต่เรานี่คือแบบต่างคนต่างไม่รู้ใจกันนะครับนะ แต่ก็ ทำดีที่สุดแล้วนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืม part หน้าเราจะมาพากันชนะแน่นอนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม yeah.